กียร์ออโต้ด้วยเป็นครั้งที่สองแล้วนะที่เราเอาเข้ามาค่ะ พี่คะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานนะคะ มีแค่ เค ยู เอ็ม เท่านั้นนะคะ รีบมาเลย นี่นะคะรถเข้าใหม่ค่ะ สิบล้อหัวลากนะคะ UD Quester ค่ะ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าปี หกหก ค่ะ น้องอายุแค่ สิบ เดือนเท่านั้นเอง และเป็นเกียร์ออโต้ด้วยเป็นครั้งที่สองแล้วนะที่เราเอาเข้ามาค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สี่จังหวะ หกสูบไปดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัว สิบน็อตแล้วเป็น UD นะคะพี่ อันนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยยังดีๆอยู่เลยค่ะพี่ มาตรฐานไอเสียยูโรสามค่ะพี่ถังน้ำมันของเขานะคะ เป็นอลูมิเนียมด้วยบรรจุได้ สี่ร้อยห้า ลิตรกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวไปดูภายในรถกับพี่ช่างกันเลยค่ะ
ระบบต่างๆของ UD กันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างอันแรกเลยเกียร์ออโต้เนี่ยแตกต่างจากเกียร์ manual ยังไงคะ
ก็ข้อดีของมันนะครับ ก็คือขับสบายครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เราใส่เกียร์ปุ๊บเหยียบคันเร่งได้เลยครับ งานง่ายกว่าครับ
ก็ ใช้งานง่ายกว่าแล้วก็สบายกว่าค่ะพี่
ใช่ครับ
คันนี้นะคะมีระบบ cruise control ด้วยค่ะ ระบบ cruise control ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ cruise control มันดีกว่ายังไงคะพี่ทัศน์
ก็ดูนะครับขับขี่ทางไกลๆเงี้ยครับ เราสามารถล็อกคันเร่งได้ตั้ง cruise control ร้อยหนึ่งแล้วก็ปล่อย แล้วก็บังคับพวงมาลัย
ระบบ cruise control นะคะเร็วต่ำสุดคือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะพี่ขาพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ค่ะพี่ทันสมัยยิ่งขึ้นเป็นแบบสี่ก้านเลยช่วยให้ขับขี่ง่ายขึ้นและมีความเสถียรมากขึ้นเลยค่ะไม่น้อยมากค่ะแค่หลักหมื่นเองนะพี่นะ สามารถบรรจุคนได้ประมาณเจ็ดคนเลยค่ะไงคะพี่เบาะเป็นไงบ้างคะพี่
เบาะนั่งสบายครับเบาะเป็นเบาะลม
อืม
สามารถเลื่อนปรับสูงปรับต่ำได้นะครับ
อ่า
เดินหน้าถอยหลังได้ แล้วก็จะมีตัว พิงแขนนี่ครับ
อืม
เราจะ เวลาเราเมื่อยอะไรเงี้ยครับก็สามารถพิงได้ครับเบาะนั่งสบายครับ
บอกว่ามีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่แบรนด์อื่นไม่มีเลยนะคะ คือคันเนี่ย UD อะระบบระบายความร้อนด้วยน้ำยาหล่อเย็นนะพี่แค่นั้นไม่พอนะคะ
เป็นระบบกันล้อล็อกครับ เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ
เบรกได้ดีเวลาแบบลงเขาขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นระบบความปลอดภัยอย่างหนึ่งของ อ่าคันนี้เลยนะคะ
ระบบเบรกเป็น ลมล้วนนะครับ วงจรคู่แยกหน้าหลังนะครับ ยกหัวนะครับ เราจะเปิด
อ่ายกหัวนะคะอ่า
ฝากระโปรงปึ๊บ
อ่ายกฝากระโปรงปุ๊บ
อ่า เราก็จะมาเปิดตัวนี้
ตัวไหนคะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้
อ่า
ปึ๊บ อ่า
อ่า
นี่นะครับ
นี่นะคะ โอ้ อันนี้เปิดโลกมากเลย UD ไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ ต้องไข่ด้วย ปึ๊บ อ๋อ ยกขึ้นแล้ว นี่นะคะภายในยังสวยๆอยู่เลยค่ะพี่ใหม่มาก ระบบของเขาทันสมัยทั้งคันเลยค่ะ หนูบอกเลย
อ่า นี่ต่อไปนะครับ วิธีการเก็บเราจะมีตัวนี้ แล้วก็จะมา นะครับ นี่นะครับ อ่าเราก็จะ การใส่เข้าไป ปึ๊บเราก็จะหมุนให้ตรงล็อกนะครับ พอตรงล็อกแล้วเราก็มา เลยเราก็ปล่อยขึ้นปึ๊บ กดเลยครับทีนี้ เลยครับคือความพิเศษของ UD นะครับ สะดวกสบายครับไม่ต้องใช้มือโยกครับ เป็นความพิเศษของเขานะครับอันนี้
นี่นะคะพี่ทัศน์นะคะมาแนะนำตัว UD ใหม่ ๆ ของเราให้นะคะ ว่าระบบมันดีแค่ไหนขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ประมาณนี้นะคะส่วนราคาอยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองค่ะ ดีๆแบบนี้เกียร์ออโต้แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ สนใจนะคะโทรที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง สามสามเก้าเจ็ดเก้าสามกันได้เลยค่ะ